เรื่องของฝาแฝดไมมินตอนคำถามที่ต้องเจอบ่อยๆของฝาแฝด ครอบครัวของไมมินกำลังจะไปพักผ่อนในวันหยุดยาวที่ทะเล ทั้งคู่จัดกระเป๋าเดินทาง หนังสือ อุปกรณ์เล่นทราย และ plan ต่างๆของพวกเธอพร้อมแล้ว พ่อได้เตรียมการเดินทางและแผนที่เพื่อมุ่งหน้าไปสู่สถานที่ที่พวกเขาจองไว้ เมื่อพ่อกับแม่เห็นไมค์และมิ้นพากันตื่นเต้นที่จะได้ไปเที่ยวก็ทำให้พวกเขาสุขใจไปด้วย การไปเที่ยวพักผ่อนมันช่างเป็นเวลาที่ดีสำหรับทุกๆครอบครัวจริงๆ ที่จุดพักรถไมค์และมิ้นขออนุญาตพ่อและแม่ไปที่ร้านเบเกอรี่เพื่อซื้อโดนัทของโปรดของพวกเธอ เมื่อทั้งคู่มาถึงที่หน้าประตูร้านเบเกอรี่ ทั้งสองก็พบผู้หญิงคนหนึ่งเข้า นี่พวกหนูทั้งสองคนเป็นฝาแฝดกันหรือเปล่า ทำไมหน้าเหมือนกันจัง
เอิมใช่ค่ะ เราเป็นฝาแฝดกัน
หลังจากได้ยินคำตอบ ผู้หญิงคนนั้นก็ยิ้มแล้วก็เดินจากไป
ทำไมเวลาที่ผู้คนเห็นเราทั้งสองคน พวกเขาจะต้องถามว่าพวกเราใช่ฝาแฝดกันไหมตลอดเลย ใช่ พวกเขาทำเหมือนกับว่าที่เราหน้าตาเหมือนกันมันยังไม่ชัดเจนอย่างนั้นแหละ อย่าหงุดหงิดไปเลยไมค์เราไปซื้อโดนัทของเรากันดีกว่า
หลังจากที่ได้ยินคำถามเดิมๆซ้ำๆบ่อยๆ มันก็ทำให้ไมค์และมิ้นเหนื่อยและเบื่อที่จะตอบคำถามพวกนั้น เมื่อครอบครัวของไมค์และมิ้นมาถึงที่ทะเล ทั้งสองพากันตื่นเต้นมากๆ และรีบออกไปสำรวจพื้นที่กันทันที เมื่อทั้งคู่ออกไปเดินเล่นที่ชายหาด ผู้คนที่ผ่านไปมาต่างก็พากันทัก และพยายามถามคำถามเดิมๆที่ทั้งคู่มักจะได้ยินอยู่เสมอๆ ผู้ชายคนหนึ่งที่เดินผ่านมาเห็นไมค์และมิ้น เขารีบหยุดและทักพวกเธอทันทีทำไมทั้งสองคนถึงได้หน้าตาเหมือนกันมากขนาดนี้ นี่พวกหนูเป็นแฝดที่ต้องชอบอะไรเหมือนๆกันด้วยหรือเปล่า
ไม่ค่ะ เรามีหลาย ๆ อย่างที่เราชอบแตกต่างกัน หนูชอบเล่นฟุตบอล ส่วนอีกคนก็ชอบเล่นเทนนิส
หลังจากถามเสร็จผู้ชายคนนั้นก็เดินจากไป เหมือนไม่ได้ต้องการที่จะฟังคำตอบของพวกเธอยังไงอย่างนั้น ไม่นานทั้งคู่ก็พบกับคุณแม่คนหนึ่ง หนูสองคนนี่ใครเกิดก่อนกันจ๊ะ แล้วอีกคนที่เกิดทีหลังต้องเรียกอีกคนว่าพี่เหมือนกับพี่น้องคนอื่นๆหรือเปล่า
คนนี้เกิดก่อนค่ะ และเราก็ไม่ได้เรียกอีกคนว่าพี่ด้วย แต่เราก็ยังให้เกียรติกันเหมือนกับพี่น้องคนอื่น ๆ อยู่นะคะ
ไมค์พูดพร้อมกับชี้นิ้วไปที่มิ้นจากคำถามที่ทั้งคู่ต้องเจอมาทั้งวัน ทำให้มิ้นเริ่มเบื่อและหมดสนุก ทั้งสองจึงตัดสินใจเดินกลับไปที่ที่พักของพวกเธอ วันต่อมาไมค์และมิ้นใส่ชุดว่ายน้ำไปเล่นที่ชายหาด ทั้งสองพากันก่อปราสาททราย ว่ายน้ำ หาเปลือกหอย และทำตามแพลนที่ทั้งคู่วางไว้
ในเมื่อพวกเธอเป็นฝาแฝดกัน แบบนี้เธอสองคนก็ต้องมีเพื่อนคนเดียวกันด้วยสินะ
เด็กที่เล่นอยู่บริเวณใกล้ๆถามไมค์และมิ้น
ก็แค่บางคนน่ะ ที่เป็นเพื่อนของเราทั้งคู่ ใช่ เราไม่ได้มีเพื่อนคนเดียวกันหรือเหมือนกันทุกคนหรอก
ไมค์และมิ้นช่วยกันตอบคำถาม
อ้าวเหรอ ฉันคิดว่าเพื่อนของพวกเธอจะเหมือนกันซะอีก
ไมค์และมิ้นได้แต่พูดไม่ออก พวกเธอได้แต่ถอนหายใจและกลอกตาไปมา
แล้วนายกับพี่น้องของนายมีเพื่อนคนเดียวกันหรือเปล่าล่ะ ก็ไม่ใช่ไหมล่ะ พวกเราก็เหมือนกันนั่นแหละ เธอกับฝาแฝดของเธอสามารถอ่านใจฝาแฝดอีกคนได้ไหมว่าเขาคิดอะไรอยู่
เด็กผู้หญิงคนหนึ่งถามไมค์แต่ไมค์ไม่ได้รู้สึกแปลกใจกับคำถามเหล่านั้นเท่าไหร่ และมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอได้ยิน แต่เธอแค่สงสัยว่าทำไมผู้คนต้องถามคำถามแปลกๆพวกนี้กับพวกเธออยู่เสมอ
ไม่ได้หรอก โอ้ ฉันคิดว่าคนที่เป็นฝาแฝดกันจะมีความสามารถพิเศษที่จะอ่านใจกันได้ และรู้ว่าแฝดอีกคนกำลังคิดอะไรอยู่ซะอีก แล้วเธออ่านใจคนอื่นว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ได้หรือเปล่าล่ะ ไม่ได้หรอก ฉันจะทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะ ก็ใช่ เราเองก็ทำแบบนั้นไม่ได้เหมือนกัน ฉันคิดว่าฝาแฝดจะมีความสามารถพิเศษที่คนอื่นไม่มี เพราะฉันเคยได้ยินมาว่าคนที่เป็นฝาแฝดกันจะสามารถอ่านใจกันได้
ไมค์และมิ้นพากันส่ายหัวกับความคิดแปลกๆของคนแปลกหน้าอีกครั้ง
ในเมื่อพวกเธอเป็นฝาแฝดกัน แบบนี้เธอสองคนก็ต้องสนิทกันมากๆเลยนะสิ
พี่น้องคู่หนึ่งที่ผ่านมาหยุดและถามทั้งคู่
ก็ต้องสนิทกันอยู่แล้วสิ พวกเขาเกิดมาพร้อมกันนะ ใช่ เราสนิทกันมากๆ แล้วการเป็นฝาแฝดกันนี่มันรู้สึกยังไงหรอ มันก็เหมือนกับการที่นายมีพี่น้องนั่นแหละ เราก็แค่หน้าตาเหมือนกันและเกิดพร้อมกันก็เท่านั้นเอง โอ้ ฉันแทบจะคิดไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นยังไง มิ้น ทำไมทุกครั้งที่เราอยู่ด้วยกัน ผู้คนจะต้องพากันถามคำถามเดิมๆอะไรแบบนี้เรื่อยๆเลย ใช่ ไมค์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
ทั้งสองรู้สึกเบื่อและเหนื่อยที่ต้องตอบคำถามเดิมๆและวนเวียนอยู่แบบนั้น หลังจากพักผ่อนที่ทะเลมาหลายวัน วันหยุดของครอบครัวไมค์และมิ้นก็หมดลง สมาชิกทุกคนในครอบครัวเตรียมตัวและพร้อมที่จะกลับบ้านแล้ว ขากลับทั้งสองบอกกับพ่อและแม่ว่า
พ่อคะแม่คะ เราอยู่ที่ร้านเบเกอรี่กันอีกได้ไหมคะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะจ๊ะ ไมค์และมิ้นดีใจและตื่นเต้นที่จะได้กินโดนัทของโปรดของทั้งคู่อีกครั้งเมื่อมาถึงที่หน้าประตูร้านเบเกอรี่ ทั้งสองพบผู้หญิงคนหนึ่ง
หมายว่าครั้งนี้เราจะเจอคำถามอะไรอีก มิ้นว่ามันก็คงจะเป็นคำถามเดิมๆนั่นแหละ
สวัสดีสาวน้อย พวกเธอทั้งสองคนชอบทำอะไรกันบ้างจ๊ะ
หนูชอบก่อปราสาททราย เล่นเทนนิส และเล่นกับไมค์ค่ะ ส่วนหนูชอบหาเปลือกหอย เล่นฟุตบอล และเล่นกับมิ้นค่ะ
ทั้งสองกระตือรือร้นและตอบด้วยความตื่นเต้นแล้วมีอะไรบ้างที่พวกหนูคิดว่าพวกหนูเหมือนกันบ้าง
เราต่างก็มีความสามารถ ชอบเรียนรู้และชอบความสนุกสนานเหมือนกันค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นยิ้มและพูดคุยกับไมค์และมิ้นสักครู่ เธอยิ้มและตั้งใจฟังในสิ่งที่ทั้งคู่เล่าด้วยความประทับใจ เก่งมากเลยจ้ะที่รู้ว่าตัวเองถนัดและชอบอะไร
ขอบคุณค่ะ
ไมค์และมิ้นดีใจที่ได้ยินคำถามใหม่ๆเหล่านั้นถึงทั้งคู่จะเป็นฝาแฝดกัน แต่พวกเธอก็ยังเป็นพี่น้องกันเหมือนกับครอบครัวอื่นๆ การถามคำถามที่ทุกคนก็รู้คำตอบอยู่แล้ว จึงเป็นคำถามที่ไมค์และมิ้นรู้สึกแปลกใจมากๆ และคิดว่าครอบครัวอื่นที่มีพี่น้องคงไม่ได้ตอบคำถามพวกนี้บ่อยๆ เหมือนกับพวกเธอแน่ๆ